คำมั่นสัญญาก่อนดูเลขเด็ด ใครดูจนจบคลิปขอให้ผู้นั้นถูกหวย มีโชค มีลาภ สาธุ หากใครดูไม่จบคลิปไม่ถูกหวยไม่รู้ด้วยนะ
ขอให้รวยโชคมา เฮงเฮงปังปัง เงินทองไหลมาเทมา เลขใดที่ซื้อเอาไว้ขอให้สมปรารถนา ถูกหวยร่ำรวยรวยรวย ใครที่ดูช่องแนนนี่จัดให้ ขอให้ถูกหวยด้วยกันทั่วหน้า ขอให้โชคดีทุกคนเลยนะ ถูกหวยรับเงินทุกคน ทุกคน โอ้ รัก FC ทุกคน ขอให้รวยรวยรวย ขอให้รวยโชคมา เฮงเฮงปังปัง เงินทองไหลมาเทมา เลขใดที่ซื้อเอาไว้ขอให้สมปรารถนา ถูกหวยร่ำรวยรวยรวย ใครที่ดูช่องแนนนี่จัดให้ ขอให้ถูกหวยด้วยกันทั่วหน้า ขอให้โชคดีทุกคนเลยนะ ถูกหวยรับเงินทุ กัน ทุกคน โอ้ รัก FC ทุกคน ขอให้รวยรวยรวย